ถูกโยง ซุ่มตั้งท้อง ล่าสุดโผล่เฉลยแล้วท้องจริงไหม เรียกได้ว่าจากกรณีล่าสุดกำลังเป็นกระแสที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็อยากรู้ความจริงกันมากมาย เมื่อจู่ๆเกิดประเด็นดาราสาวชื่อดังสองคนกำลังตั้งท้องแต่ไม่มีใครรู้ โดยมีคำใบ้ว่าคนแรกอายุในวัยใกล้เคียงกับคุณมดดำคชาภา แล้วก็ไปออกรายการคุณมดดำบ่อยๆ ดังระดับประเทศเลย เล่นละครตลอดแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระด้วยส่วนอีกรายเป็นดาราสาวรุ่นเด็กที่มีอายุ 30 บวก ยังไม่ได้แต่งงาน มีความสามารถหลากหลาย ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครทราบ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์คิดวิเคราะห์กันสนั่นโลกออนไลน์เลย หลุดคำใบ้หลุดอักษรย่อมาเพียบ หนึ่งในนั้นที่ถูกโยงก็คือ ฟอฟันกอไก่หรือว่าโฟกัสจีระกุล ซึ่งงานนี้สาวโฟกัสก็ไม่ปล่อยให้ทุกคนสงสัยนานค่ะ โผล่มาคอมเมนต์ใต้เพจเฉลยเองเลยว่าไม่ได้ท้องค่ะ แค่ไม่ได้ขี้ เศร้า 3 ปี 15 โลมีอยู่จริง โฟกัสที่แดกโฟกัสเข้าไป เรียกได้ว่าน่าจะตัดประเด็นของสาวโฟกัสออกไปได้เลย นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ